หมดยุคที่อยู่บ้านนอกแล้วจะทำร้านกาแฟแบบห่วยๆได้แล้วนะครับ มาดูร้านนี้เขาแต่งร้านกันเวอร์วังอลังมากๆเลย มาดูสิ เรื่องมันก็มีอยู่ว่านะครับ เราก็ขับรถไปตามแนวสันเขานะครับ เชียงใหม่ลำพูน แล้วเราก็ไปสะดุดตากับร้านหนึ่งนะครับ ที่หน้าต่างเนี่ยมันดูแล้วเหมือนปุยเมฆเลย ก็เลยจอดรถลงไปดูนะครับ ร้านนี้ก็แม่งโอ้โห อยู่แม่งโคตรบ้านนอกเลยนะครับ แต่ก็ยังมีร้านกาแฟดีๆงามๆอยู่นะ พอเราเดินมาถึงหน้าร้านนะครับ เขาก็ใช้สีน้ำเงินกับสีแดงเอาไว้สะกดสายตาเรา แล้วก็ตามด้วยโคมไฟสีครีมๆนะครับ ไม่รอช้าเข้าไปดูเลย กาแฟเริ่มต้นที่ร้อน 35 เย็น 40 แต่ว่าเครื่องชงก็โอเค แล้วก็กาแฟเนี่ยที่นี่เน้นเป็นกาแฟแบบคั่วเข้มนะครับ ไม่มีคั่วอ่อนคั่วกลางเลย ซึ่งมันก็อาจจะขัดใจกับหลายๆคนที่ชอบกาแฟแบบคั่วกลางๆนะฮะ แล้วก็มีขนมด้วย มีขนมนิดๆหน่อยๆ แต่ก็ดูแล้วหน้าตาน่าทาน แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ เหมาะสำหรับนั่งชิลดูรถไฟวิ่งไปวิ่งมานะฮะ ในร้านเขาก็เน้นโทนสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็โคมไฟเนี่ยออกเป็นแบบเหลือง warm ๆนะครับ เวลามองจากข้างนอกมันจะคล้ายๆกับเราอยู่ใต้ปุยเมฆอะเนาะ และนี่ก็คือหน้าตาของกาแฟที่ร้านนี้นะครับ รสชาติก็ดี เวลานั่งอยู่ข้างในนะ มันจะเหมือนเรานั่งอยู่ใต้ปุยเมฆ แล้วก็ไอตัวปุยเมฆมันตัดกับสีชมพูในร้าน ซึ่งเข้ากันได้พอดีพอดีนะครับ แล้วก็เขาก็มีแบบไฟที่มันเป็นลักษณะเหมือนดวงดาวนะ เอาไว้เป็นกิมมิคของร้านเล็กๆน้อยๆนะครับ ร้านนี้ไม่ค่อยมีคนเลยนะ อาจจะเป็นเพราะมันอยู่รอบนอกเนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในเมืองผมว่าคนแน่นแน่นอนละครับ แต่สำหรับคนที่เคยแวะแล้วผมเชื่อว่าเขาอาจจะต้องแวะอีกถ้ามีโอกาสนะ สำหรับร้านน่ารักขนาดนี้ และนี่ก็คือหน้าตาของกาแฟนะครับ ชิมดูดิ ก็โอเคนะ ไม่ได้แย่ สำหรับสายคาเฟ่มันก็อาจจะถ่ายรูปได้นะครับ แล้วก็นั่งชิลได้สบายๆเลย กับราคาประมาณ 40 บาทก็ไม่ถือว่าแพงเลยนะครับ